สวัสดีครับ ผมน้าแอ๊ด NTR นะครับ บริษัท เน็ตเวิร์ค ทูลส์ เรนทอล นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่อง Fluke DSX นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่บริษัทนะครับ มีให้ลูกค้าเช่าอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านที่กำลังมองหาเครื่องเพื่อนำไป test คุณภาพสายแลนนะครับ ไป test certify หรือจะปิดงานส่งมอบงาน ซึ่งต้องใช้ผล test นะครับ เรามีให้เช่านะครับ ซึ่งการเช่าเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่มีงานในปริมาณมากๆนะครับคือต้อง test กันแบบ3วัน 7 วันหรือ test เป็นเดือนๆนะครับ การเช่าจะคุ้มเพราะว่าถ้าคุณจ้างคนไป test เนี่ยก็อาจจะต้องจ่าย หลักหมื่นถึงแสนนะครับ เพราะว่าถ้าจำนวนมากมันจะค่อนข้างค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งคนที่ test ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ จริงๆนะครับ มันก็ test ใน rate ราคาเดียวกันนะครับ ทั้งหมดมันไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็เลือกเอาตามที่เราชอบหรือเราชอบบริการใครก็เลือกคนนั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่อง DSX นะครับ เพราะว่าบริษัทเราจะมีให้เช่าตั้งแต่รุ่น 602 ไปจนถึงรุ่น 8000 นะครับ ซึ่งการรองรับการ test สายเนี่ย อย่างกรณีเครื่องนี้ DSX 602 เนี่ยครับ มันจะรองรับได้สูงสุดถึง Cat 6A นะครับ ถ้าเราไป test สายแลนที่เป็น Cat 5 Cat 5E Cat 6 อะไรพวกนี้ Cat 6A อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้รุ่นนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องไปเอารุ่นที่สูงกว่าครับ ไม่ต้องเอาเป็นรุ่นเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็น แต่พอเราจะไป test สายที่มันเป็นที่จะต้องเปิด PoE ด้วยเนี่ย เราก็ต้องใช้ DSX 5000 ขึ้นไป นะครับ หรือจะเป็น test Cat 7 มันก็ต้องเป็น DSX 5000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ Cat 8 ก็ต้องเครื่อง 8000 เป็นต้นนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันโดยประมาณนี้ ความถี่ในการ test ก็อย่าง 602 ก็จะ test ด้วยความถี่ที่ 500 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็เครื่อง 5,000 ก็ 1,000 เครื่อง 8,000 ก็ 2,000 เมกะเฮิรตซ์ครับ ถ้าใครเดินถึงแค่ Cat 6A ก็ใช้แค่ ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ทีนี้ การเช่าไปเนี่ยในแพ็กเกจที่มันมีไปพร้อมกับการเช่ามันก็จะมีเครื่องแม่หรือเครื่อง main นี่แหละครับตอนหลอดไป เครื่อง main อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเครื่องลูก ที่เป็นเครื่องรีโมทอย่างนี้ครับ จะมี2เครื่องนะครับ แม่ลูก main รีโมทอย่างนี้ครับ ก็เวลา test สายเนี่ยเราจะใช้คน2คน ก็คืออยู่ต้นทางคนหนึ่งปลายทางคนหนึ่งคนที่อยู่ต้นทางเนี่ยคนที่อยู่ในเครื่อง นี้ก็จะทำการ save แล้วก็วิเคราะห์อาการบันทึกข้อมูลนะครับ อย่างกรณีงานโปรเจกต์นี้ก็จะมีสายที่ test ผ่าน 8 เส้นไม่ผ่าน 38 เส้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมาดูหน้างานตรงนี้ การตั้งค่าเครื่อง test ถูกไหมสาย test แบบไหน อย่างกรณีอย่างเงี้ย Cat 6 Channel นะครับ เขาใช้ test แบบ Channel นะครับ ซึ่งเวลาลูกค้าเช่าไปเนี่ย ผมก็จะมีหัว test ให้ไปทั้ง2แบบเลยนะครับ นี่หัว Channel แบบนี้นะครับ หัว Channel แบบนี้ก็คือเหมาะกับการ test แบบ ได้ทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว main ทั้งสองฝั่ง หรือตัวผู้ข้างตัวเมียข้าง เพราะว่าตัวนี้ตัวหัว Channel เนี่ยมันจะ test ใช้สาย patch cord เอามาจิ้มแล้วก็ test เข้ากับ outlet นะครับ ที่เราเดินเอาไว้นะครับ อันนี้นะครับที่เราว่าหัว Channel Adapter ซึ่งการ test หัว Channel Adapter เนี่ย มันจะนับสาย patch cord ที่เราเอาไปใช้ด้วยนะครับสมมติสายที่เราเดินไว้จริงเนี่ยยาว 10 เมตร แล้วสาย patch cord ที่เราเอาไป test เนี่ยมันยาวอยู่ 2 เมตร มันก็จะนับเป็น 12 เมตรนะครับ อันนี้คือกรณีของเอา Channel ไป test แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากให้มันไปนับสาย patch cord ด้วยเราอยากให้นับหัวเรา pure ๆเลยอย่างเงี้ย มันต้องใช้อันนี้ครับ อันนี้ที่เรียกว่า permanent link นะครับ permanent link เหมาะกับงาน test แบบ standard 100%อย่างเงี้ยครับ เอา permanent link ไป test มันก็จะนับเฉพาะสายของที่เราเดินเอาไว้จนถึง outlet นับตั้งแต่ outlet ไปครับ นะครับ หัว permanent link ก็จะเป็นสายสำเร็จไปอย่างนี้ครับของ Fluke นะครับ อันนี้ที่ผมจะมีหัวต่อแบบนี้ให้ เพราะว่าบางทีเราไปเจอหัวตัวผู้ เราก็ใช้นี่เราอยากเปิดหัว permanent link อยากเปิดโหมด test แบบ permanent link เราก็ใช้หัวต่อแบบนี้ครับ เป็นตัวแปลงนะครับ ค่าล็อตไม่มีนะครับ เพราะว่าก่อนเราจะส่งให้ลูกค้าเราก็ test ไว้แล้วนะครับ เพราะว่าหัวต่อที่คุณภาพไม่ค่อยดีเวลาเรามาต่ออย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหากับเราอยู่ว่า มันจะมองว่างานเราไม่ดี นะครับ เดี๋ยวทำให้เราต้องแก้ไขผิดที่ผิดทาง แต่ของบริษัทเนี่ยของผมเนี่ยผม test ให้หมดแล้วครับว่า ตัวนี้ผ่านการทดสอบเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ผิดอะไร เพราะกันนี้ผมก็จะมีอะแดปเตอร์ให้ไปอีก 2 อันนะครับอะแดปเตอร์เอาไว้ชาร์จเวลาคนเช่าไปแล้วก็ใช้งานหลายวัน แบตเตอรี่มันก็ จะอ่อนก็เสียบชาร์จได้ครับ เครื่อง DSX เนี่ย ผมสังเกตว่าการชาร์จแบตมันจะค่อนข้างใช้เวลานิดนึง กว่าจะเต็มก็ประมาณสัก2ชั่วโมงได้ครับ ว่าการ test ชาร์จแบตเต็มเนี่ยมันจะ test ได้ประมาณสัก400ครับ400เส้น โดยประมาณนะครับ แบตจะ ใกล้ๆจะหมดแล้วก็ค่อยมาเสียบชาร์จเอานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเช่าได้กับบริษัทนะครับ หรือ ผม ลง LINE Official ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ลอง add ไลน์มาสอบถามดูนะครับ ซึ่งการเช่าเนี่ย มันจะเหมาะกับคนที่ เอาไป test งานปริมาณมากๆนะครับ ซึ่งเราจะให้เริ่มต้นเช่าตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป เพราะว่าต่ำกว่านี้คุณ ควรจะไปจ้างคน test ครับ เพราะว่าการเช่ามันจะมีเงินค่าประกันเครื่องครับ50,000 บาทสำหรับเครื่อง 602 นะครับ แล้วก็สำหรับเครื่อง 5,000 8,000 ก็ค่าประกันก็จะสูงขึ้นตามลำดับนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการเช่าเครื่องมันจะเหมาะกับคนที่ มีงานเป็นจำนวนมากๆ เพราะว่าถ้าเราเช่าไปเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุน ของเราลดลง แล้วก็ งานเรามันทำได้คล่องตัวมากขึ้นครับ เพราะว่าบางทีเราจ้างคนไป test เนี่ยมันใช้เวลานาน การเข้าห้องการเข้าพื้นที่อะไรมันอาจจะล่าช้า มันค่าใช้จ่ายมันอาจจะสูงนะครับ การเช่าก็เลยเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่ง ซึ่งเราเป็น เจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ ที่เปิดให้เช่าเครื่องอุปกรณ์พวกนี้ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเก็บไว้ใช้ของเขาเองแล้วก็รับจ้างทำกันเองนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เราไม่มีทางเลือกในการที่จะ ทำงานของเราให้ยืดหยุ่นหรือประหยัดต้นทุนในการดำเนินงานของเราได้นะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อได้ผ่านทาง Line Official @ntrservice นะครับ ในใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีให้เช่า ให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่ ต้องติดปัญหาเอาไปใช้งานแล้วบริษัทมี support ให้ตลอดการใช้งานนะครับหรือท่านอ่านกราฟไม่ออกวิเคราะห์ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ แก้เท่าไหร่ก็ไม่หายสามารถที่ติดต่อกับผมได้ตลอดเวลาในการใช้งานเลยนะครับ ผมก็จะมี ทีมงานผมคอยดูแล support ให้นะครับ เหมือนเป็นพี่เลี้ยงในการใช้งานเลยครับเวลาเราใช้งานก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับเพราะว่าเครื่องมูลค่ามันค่อนข้างสูง แล้วก็มีความบอบบางนะครับ มันเวลาใช้ก็ต้องระวังเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีประกันเครื่องซึ่งบางกรณีเนี่ยเงินประกันเครื่องเรา 50,000 บาทเนี่ยยังไม่พอกับค่าที่จะไปซ่อมแซมแก้ไขเพราะว่าอะไหล่ทุกตัวมันต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับมาจากอเมริกาเพราะว่า บางตัวมันสูงมากอย่างหัวนี้ครับ คู่นี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะครับ 30,000 กว่าบาท Permanent Link เนี่ยสายแบบนี้ที่เราเห็นนะมันดูเหมือนราคาไม่ค่อยมีแต่ว่ามันขายแพงมากเลยนะเส้นหนึ่ง 7-8 หมื่นบาทเลยมาเป็นคู่อย่างเงี้ยครับ มันแพงมากนะครับพวกสาย USB เนี่ย มันก็ใช้เดียวกับสายชาร์จโทรศัพท์เราว่ามันก็ขายเส้นละ 4,800 อย่างเงี้ย หัวอะแดปเตอร์นี่ก็ประมาณ 5-6 พัน ดูแลกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะเช่าก็ต้องระมัดระวังการใช้งานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเครื่องเพื่อที่เราจะนำไป test ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ